โอ้ยเมื่อย
ไปซื้อลอตเตอรี่อยู่ตลาดสำนีมันก็ไปอย่างชั่วโมงสองชั่วโมง
โดนจังไดล่ะเอาภาระให้ผมน่ะ
ภาระอีหยัง
ก็จักรยานนี่ดิ
จักรยานที่พาอะไรไงทีไปกับทีกลับไปที่ครึ่งชั่วโมงคนตัว
ก็ผมถีบบ่เป็นเนี่ย
เอ้า ทีบ่เป็นมึงก็ไปเฮ็ดหยัง
ก็มาหาบอกว่าเอาจักรยานไปมันจังเร็วบ่แม่นบ่ผมก็จูงไปจูงมานี่เมื่อยว่าซั่นนี่
ใช่แล้วลอตเตอรี่
นี่ครับ
เลขท้ายสองตัวเอียงล่ะ
แปดเก้าครับ
อ้าวนี่เอียง
แปด
อันนี้
เก้า
ใบหนึ่ง
แปด
ใบหนึ่งเป็น
เก้า แปดเก้า
เขาให้ซื้อแปดกับเก้าที่ใบเดียวกันเป็นสองตัวเลขท้ายตัวก็ต้องแปดเก้านี่มึงซื้อใบหนึ่งแปดใบหนึ่งเก้า
มันก็แปดเก้าตัวมันก็ลงท้ายแปดเก้ากระถือละตัวนั่นใบหนึ่งแปดใบหนึ่งเก้าโอ้ยเนาะจังสิว่าก็มาหาจังไหนก็บอกมาแนวก็เฮ็ดให้แนวนั้นล่ะก็ยังผิดอีกบ่นี่ผมตกลงผมผิดบ่นี่ โอ้ย ไปดอก สั่งหยังก็บ่ชัดเจน หาแต่เรื่องกัน